สำนักคุมประพฤติจังหวัดพิษณุโลกจัดอบรมอาสาสมัครคุมประพฤตินำภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอำนวยความยุติธรรม ที่โรงแรมอายาลาแกรนด์พาเลซอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายวัฒนะกันนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการดังกล่าวเป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงยุติธรรมในการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ทั้งในระดับตำบลและหมู่บ้านให้เข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ครอบคลุมทุกพื้นที่ กรมคุมประพฤติสังกัดกระทรวงยุติธรรม ได้ให้ความสำคัญต่อการนำภาคประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการอำนวยความยุติธรรม และในการปฏิบัติงานตามภารกิจต่างๆ ของกระทรวงยุติธรรม ในรูปแบบการเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม โดยร่วมช่วยเหลือและสนับสนุนภารกิจของกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม จึงจำเป็นต้องสร้างเครือข่ายภาคประชาชน โดยการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติให้ครอบคลุมทุกตำบล สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม และกฎหมายอาญา โดยมีอาสาสมัครคุมประพฤติจากแต่ละอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกเข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน